สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ดี ยู เม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซตของคุกกี้มัทฉะกับสมุนไพรนะครับ ซึ่งเป็นสองตัวที่ buff ใหม่ทั้งคู่นะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ก็อยู่กันใน M Land สอง นะครับถ้ำพุดดิ้งนะครับนะครับ ที่เขาได้ปรับด่านใหม่นะทุกคนก็ถือว่าปรับได้ยากขึ้นไหมก็ยากอยู่นะทุกคนนะ แต่เปลี่ยนไม่มากหรอกทุกคน แล้วก็เซตมัทฉะเนี่ยก็จะเห็นแค่เซตเดียวนะครับ ที่เล่นได้คือ M Land สอง นะครับ ก็คือคู่กับสมุนไพรนั่นเองนะ กับสัตว์เลี้ยงของมันนะครับ ก็คืออะไรถุงชาเขียวอะไรไม่รู้ละ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เออ ทุกคน แล้วก็เซตเนี้ยต้องใช้สมบัติสามชิ้นก็คือจรวดแครอทแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ถ้าใครไม่มีจรวดกับแครอทก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ก็เป็นสมบัติทำแต้มที่เพื่อนๆมีนะครับทุกคน ส่วนผัดสองของเราเนี่ย ถ้าทุกคนจะใช้โสมเนี่ย ผมก็ พ่อก็พอได้นะครับทุกคนได้นะ เออได้ แต่ถ้าใช้สมุนไพรมันจะดีกว่า เพราะมันจะมีช่วงพีคนะทุกคนนะ ต้องรอต้องรอดูตอนท้าย เออ มันจะมีช่วงที่แบบแต้มพุ่งอ่ะ แบบทุกคนจะเห็นว่าทำไมจบคลิปใกล้แล้วอ่ะ มันถึงคะแนนยังไม่พุ่งไง ต้องรอดูทุกคน เออ เดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วก็เซตนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเซตที่แบบผมอยากเล่นเพราะว่าอะไร อยากอวดไงทุกคน เพราะว่าผมได้ skin ทั้งสองตัวนะครับ คือเป็น skin ที่ เป็นรอบนี้ skin รู้สึกว่าทำให้อยากสุ่มมากขึ้นนะครับทุกคน คือมันสวยงาม แต่ผมยังไม่ได้ซากุระนะครับทุกคน ซึ่งเป็น skin ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับ เพราะมันสวยมาก สมุนไพรก็สวยนะครับ แต่มันยังเขียวไปหน่อยอ่ะ เออ มันเขียวเกิน มันแบบดูจืดอะเนาะทุกคน สำหรับผมชอบดีไซน์แต่ว่าเอฟเฟกต์มันดูจืดไปหมดนะ อืม แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ skin ของ Super Epic เนี่ย ผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามัน มันเริ่มหา มันเริ่มเยอะเกินจนแบบไม่ค่อยอยากได้ แต่รอบนี้มันทำให้เราอยากได้มากขึ้น มันสวยมากอะ คือถ้าสมมติในเกมตอนสุ่มเนี่ย ภาพเคลื่อนไหวตอนสุ่มได้มันจะมีแบบเหมือนที่เขาโพสต์อะ แบบเคลื่อนไหวได้นะ คือดีนะทุกคนนะ เออ มันน่าจะทำเป็นแบบเคลื่อนไหวได้ด้วย เพื่อแบบมันคุณมีคุณค่า skin มันหายากอะเนาะทุกคน ไม่ใช่เคลื่อนเคลื่อนไหวแค่ตอนที่เขาแบบโปรโมทไง ในเกมอาจน่าจะมีด้วย ตอนภาพเคลื่อนไหวตอนได้ skin อะ เออ อันนั้นจะดีขึ้นเลยนะ แล้วก็เซตนี้นะครับ ผมลองไม่ตกหลุมดูนะครับ ก็จะได้คะแนนน้อยกว่าตกหลุมนะครับทุกคน อันนี้คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ถึงได้แต้มดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าตกหลุมมันจะได้คะแนนดีขึ้นนะครับ เหมือนจะยื้อให้สมุนไพรในตอนหลังนะครับ ผัดสองนะครับ คือยื้อให้เยลลี่สมุนไพรดอกไม้เนี่ย อะไรสักอย่างนี่แหละ มันเพิ่มเยอะขึ้นอ่ะ คือมันนิดเพิ่มนิดเดียวก็ถือว่าได้คะแนนเพิ่มมาเยอะอยู่นะทุกคน เออ มัน มันจะยื้อยื้อแค่นิดเดียวคือได้คะแนนเพิ่มเยอะมาก เออ ก็ลองตกหลุมกันดูนะครับทุกคน แต่ถ้าใครเลือดน้อยเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ได้นะทุกคน อืม แล้วก็ถ้าใครดู skin ของมัทฉะเนี่ย มันจะเหมือน skin ของวันคริสต์มาสนะทุกคน เออสีมันคล้ายๆนะทุกคนนะ สีเขียวแดงขาวเนี่ย เหมือนเลยทุกคนใช่เลยเนี่ย วันคริสต์มาสมากทุกคน มีความคริสต์มาสนะ นี่จบแล้วนะครับ ผัดหนึ่งสี่ร้อยแปดนะ ถ้าสมมติไม่ตกไม่ตกหลุมนะก็จะได้ประมาณสามร้อยเก้าสิบประประมาณนี้ก็สี่ร้อยต้นๆนะทุกคนหรือไม่ก็ประมาณนี้ ก็เพิ่มมาไม่มากนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มตอนสมุนไพรเนี่ยคือเพิ่มเยอะนะ เออดู เดี๋ยวดูตอนพีกันนะครับทุกคนนะ เออ แล้วก็ถ้าใครเห็น skin ของสมุนไพรเนี่ยลองไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงของมันนะครับ คือน้ำชาใช่ไหม คือเอฟเฟกต์ของสัตว์เลี้ยงก็จะเปลี่ยนนะครับทุกคน ซึ่งผมไม่เคยเห็นนะ นอกจากสองสัตว์เลี้ยง Legendary นะครับ เพราะนั้นไม่มี skin อยู่แล้ว แต่สำหรับ Epic เนี่ยมันยังไม่ยังมันไม่มี skin ไง คือมันมันเปลี่ยนตามด้วยนะทุกคน เออ เป็นตัวแรกเลยไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เปลี่ยนตามคือปกติมันจะไม่เปลี่ยนไง อันนี้เปลี่ยนตามมันยิ่งเข้าเข้าไปใหญ่เข้าทีมอ่ะ ปกติแบบสัตว์เลี้ยงอีกแบบหนึ่งคุกกี้อีกแบบหนึ่งไม่ค่อยเข้าทีมมันขัดแย้งกันนะทุกคนเนาะ ถ้าทีมเขาเปลี่ยนแบบนี้ก็ดีขึ้นนะ เออ เออเหมือนเหมือนเกมนั้นไม่มีให้เปลี่ยนล็อบบี้เปลี่ยนทั้งทุกอย่างในเกมอ่ะ สามารถเปลี่ยนได้อะทุกคน เออ เกมนี้เขาคิด create ดีนะ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน คือจากห้าร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่มมาอย่างเยอะนะทุกคน คือคะแนนมันพุ่งนะ เออ ตรงนี้มีทำลายสถิติสถิติเก่าด้วย เออดี ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Dreamink ด้วยนะครับ สวัสดีครับ